บรรยากาศตอนเย็นนะฮะ ริมฝั่งโขงนะครับผม ท่าวัดจันทร์แล้วก็หนองคายนะครับผม ทางโน้นหนองคายนะ ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ฝั่งลาวด้วย สวยงามมากนะครับผม บรรยากาศสวยๆ นะครับ ริมฝั่งโขง สปป. ลาว คนงานกำลังทำงานนะครับผม นะครับ สวยๆ มาก บรรยากาศยามแลง สปป. ลาว ก็ฝั่งไทย ริมฝั่งโขงนะครับ สองฝั่งลาวไทยเด้อพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศสวยๆ ทุกท่านนะ ค่อยค่ำยามแลงนะครับ สำหรับสองฟากฝั่งลาวไทยเลยฮะ เห็นคนเล่นหาดทรายอยู่นะทุกคน โน้นก็ขี่เรือเล่นกันเลยนะนี่ พี่น้องฝั่งไทยนะ บ้านพี่เมืองน้องกันนะครับผม <laughs> ใกล้ๆ กันมากนะฮะ เล่นน้ำ น่าจะใส่มองนะฮะ หว่านแหใส่โน้นโน้นเนี่ย กำลังเล่นน้ำกันอยู่ เห็นบางวันก็เยอะมากนะ เขามาเล่นช่วงตอนค่ำๆ นะ ตอนเย็นนะ เขามาเล่นกัน นี่แหละมิตรภาพที่ดีนะฮะ ระหว่างลาวกับไทยนะครับผม สองฝั่งโขง กำลังเฮ็ดกันเจือนยังไม่เสร็จสักทีนะครับผม บ่าวฝ้ายจะมาถ่ายบรรยากาศสวยๆ นะครับ ตอนช่วงเย็นๆ นะฮะ